เลขนำโชค สิบสอง ราศี ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีของคุณมีเลขอะไรซ่อนอยู่ อย่าเลื่อนผ่าน คลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ คำเตือน ข้อมูลในวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผลการวิเคราะห์ไม่สามารถรับประกันการถูกรางวัลได้ กรุณาเล่นอย่างมีสติและรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนเอง ราศีเมถุน บังเอิญมีเลขให้โชค เอกสารหรือข้อมูล เลขนำโชค เลขสอง เลขสาม สองสาม สามสอง และ สามสองสาม ราศีกรกฎ โดดเด่นเรื่องโชคจากคนในครอบครัว เลขนำโชค เลขหก เลขเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก และ เจ็ดหกเจ็ด ราศีสิงห์ เสี่ยงโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพจะได้ผล เลขนำโชค เลขศูนย์ เลขสอง สองศูนย์ ศูนย์สอง และ สองศูนย์สอง ราศีกัน ได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัว การเงินพุ่งสูงสุด เลขนำโชค เลขสอง เลขหก สองหก หกสอง และ หกสองหก ราศีตุล ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าให้โชค เลขจากงานสำคัญ เลขนำโชค เลขสาม เลขแปด สามแปด แปดสาม และ สามแปดสาม ราศีพิจิก ได้ลาภจากความฝันหรือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถ เลขนำโชค เลขหนึ่ง เลขเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดหนึ่งเจ็ด ราศีธนู เงินก้อนจากมรดก หรือส่วนแบ่งกำไร เลขนำโชค เลขสี่ เลขเก้า สี่เก้า เก้าสี่ และ สี่เก้าสี่ ราศีมังกร หุ้นส่วนหรือคู่ครอง บอกเลขให้โชค เลขนำโชค เลขหก เลขหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งหก และหกหนึ่งหก ราศีกุม มีโชคจากผู้ร่วมงานหรือทีมงาน เลขนำโชค เลขแปด เลขเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดแปด และ แปดเจ็ดแปด ราศีมีน เสี่ยงดวงจากลอตเตอรี่ การลงทุนให้ผลดี เลขนำโชค เลขศูนย์ เลขสี่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ และ สี่ศูนย์สี่ ราศีเมษ ได้โชคจากญาติผู้ใหญ่ หรือบ้าน ที่ดิน เลขนำโชค เลขหนึ่ง เลขเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ราศีพฤษภ เพื่อนหรือพี่น้องให้เลขแม่นควรเก็บไว้ เลขนำโชค เลขศูนย์ เลขสอง สองศูนย์ ศูนย์สอง และ สองศูนย์สอง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางจากดวงประจำราศี ขอให้ทุกท่านมีโชคในงวดวันที่ สิบหก กันยายน ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ และตรวจหวยได้ที่เว็บไซต์ หวยวันนี้ ดอท คอม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ